ปะปะเข้ากระลาดเป้าหมายเดียว
โอ้โหเนินเต่าเต็มเลยเฮียมึงดูดิน่ะยืนเป็นบอยแบนด์เลยน่ะ
เอาดิ
โอ้ยสไนนั่นน่ะเดินเต่า
พ่วงเหรอวะ
ดูดิ
ตรงไหน
เดินเต่าสไน
สไนเดินเต่าดิ
นั่นน่ะเห็นไหม
ตาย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 
มีอีกนะเฮ้ยสองตัวนะ
ยิงแล้วสองตัว
เสื้อแดงมึงเห็นไหมล่ะมันยืนชักว่าวอยู่น่ะ
เดินเสื้อแดง
มึงก็ยิงมันให้หน่อยดิมันไม่ขึ้นออกเห็นแล้ว
ไม่ตัวนึงจะวิ่งเซิร์ฟอะไรตัวนึงสองตัว
เซิร์ฟ140 140
ริมน้ำเกิดสองพี่
โอ้โหสามตัวสี่ตัว
สามสามสาม
BF บ้างเหรอ
แตะแตะแตะมึงไปแตะมันเร็วมึงไปไล่มันเร็วโอ้โหเต็มหมูตาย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 
หลังเข้า MM เข้า MM เข้า
โอเควิ่งวิ่งยัดหน้าก่อน
โอ้
ยัดหน้าก่อน
ซ้ายมีพุ่ม
ล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่งล่วงอีกหนึ่ง
เก่าแบบเรา
กูได้สไนว่ะ
เพื่อนยิง
เฮ้ย
ตัวเลย
แมะแมะแมะมึงหันมองริมน้ำแมะแมะเดี๋ยวกูมองหลังให้โอเคป่ะ
ใครยิง AW ได้
จริงอ่ะ
วงนี่หลังหลังหลัง
แม็กอยู่ที่ผม
ไหนเฮ้ย
เร็ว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 
หลังไอ้
ก็เก็บ AW ให้
โอ้